โอ้ย นี่เรายังปลอดภัยอยู่สินะ
ขอบคุณข้าสิ ข้าคือแม่ย่านางของรถเจ้า จึงทำให้เจ้าปลอดภัย
ขอบคุณมากๆเลยครับแม่ย่านาง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว หยุด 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเลย หยุดเลย ที่นายปลอดภัยได้อะไม่ใช่เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอก แต่เป็นเพราะว่านายทำพรบไว้ต่างหากล่ะ เพราะมีพรบทำให้รับความคุ้มครองความเสียหายเบื้องต้น โดยไม่ต้องพิสูจน์ความจริง และได้รับการรักษาพยาบาลทั้งสองฝ่าย
ว้าว
กรณีเป็นฝ่ายถูก หากเสียชีวิตจะได้รับค่าสินไหมทดแทน 500,000 บาท หากบาดเจ็บจะได้รับค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 80,000 บาท หากสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จะได้รับเงินสินไหมทดแทนตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 500,000 บาท หากนอนโรงพยาบาลจะได้รับค่าชดเชย 200 บาทไม่เกิน 20 วัน กรณีเป็นฝ่ายผิดหรือไม่มีผู้ต้องรับผิดชอบ จะรับค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 65,000 บาท แต่ถ้าเราไม่มีพรบก็จะไม่สามารถไปต่อภาษีได้ และจะมีโทษทั้งจำและทั้งปรับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว รอข้าด้วย
หากมีอะไรสงสัย สามารถติดต่อที่สายด่วน คปภ. 1186